สุขภาพอนามัย สิ่งแวดล้อม และการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะช่วงวัยเรียน ซึ่งเป็นช่วงของการพัฒนาร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และจิตใจ นางสาวโชคดีโนนหิน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพระธาตุหนองสามหมื่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพในสถานศึกษา ริเริ่มแนวทางการพัฒนาโรงเรียนในด้านสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง โดยบูรณาการร่วมกับครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เอื้อต่อการมีชีวิตที่ดีทั้งในวันนี้และอนาคต วัตถุประสงค์ของการส่งผลงานเข้าประกวดในครั้งนี้ 1. เพื่อเผยแพร่แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ที่สามารถเป็นต้นแบบให้แก่โรงเรียนอื่นได้ 2. เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาอย่างยั่งยืน 3. เพื่อยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาวะของผู้เรียน และกระตุ้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 4. เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่ายสถานศึกษา 5. เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของโรงเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างโรงเรียนสีเขียว นักเรียนสุขภาพดี ครูมีความสุข ชุมชนมีส่วนร่วม โดยมีนโยบายด้านต่างๆ ดังนี้ 1. พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อสุขภาพที่ดี 2. ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพดี ตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี ส่งเสริมกิจกรรมออกกำลังกาย เข้าร่วมกิจกรรมทางกายในสถานศึกษาของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข 3. พัฒนาสุขภาพอนามัยของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน 4. บูรณาการร่วมกับชุมชน จัดตั้งสถานีสุขภาพ Healthy Station ภายในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน 5. ติดตามผล ประชุมและวางแผน สรุปผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รางวัลและความภาคภูมิใจ 1. รางวัลโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ประจำปี 2568 จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 2. โล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมสุขภาพทางกาย ประจำปี 2567 จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านการส่งเสริมสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 9 ปี 2567 จากศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมา 4. รางวัลเครือข่ายขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นดีเด่น ปี 2567 ระดับอำเภอ จากอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ 5. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศ 2566 ถึง 2567 ปีที่ 2 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 6. รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษาปี 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 7. โล่รางวัล โรงเรียนที่มีสมาชิกก้าวท้าใจมากที่สุด ประเภท โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ปี 2566 จากศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี โรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น และได้รับการยกย่อง เป็นต้นแบบด้านสุขภาพ ได้รับรางวัลต่างๆ ชุมชนและภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนา ความยั่งยืนของการดำเนินกิจกรรม บูรณาการในหลักสูตรและกิจวัตรประจำวัน สร้างทีมผู้นำสุขภาพในโรงเรียน ประเมินผลและปรับปรุง เพื่อหาแนวทางในการพัฒนา ปัจจัยความสำเร็จ 1. ภาวะผู้นำของผู้บริหาร เห็นความสำคัญของสุขภาพเป็นรากฐานของการศึกษา เป็นแบบอย่างด้านสุขภาพให้กับครู นักเรียนและชุมชน มีการกำหนดนโยบายและขับเคลื่อนผ่านการมีส่วนร่วม 2. การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน 3. การบูรณาการในหลักสูตรและชีวิตประจำวัน 4. การสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก 5. สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ ปลอดภัย น่าอยู่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 6. การประเมินผลและพัฒนาต่อเนื่อง เพื่อใช้ข้อมูลเป็นฐานในการพัฒนา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงช่วยพัฒนาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน แต่ยังสร้างจิตสำนึก ความมีวินัยและความรับผิดชอบในตัวนักเรียน เชื่อมโยงให้เกิดความร่วมมือกับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้ความมุ่งมั่นของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และทุกภาคส่วน หากได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล จะเป็นขวัญกำลังใจอย่างยิ่ง ในการพัฒนาโครงการอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อให้โรงเรียนมุ่งสู่การเป็นต้นแบบของโรงเรียนสุขภาวะที่ยั่งยืน ที่ไม่เพียงสร้างคนเก่ง แต่ยังสร้างคนดี มีสุขภาพดี และใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่มั่นคงของชุมชนและประเทศชาติต่อไป